มาครับท่านผู้ชมนะครับ 1,990 บาทนะแม่งสุดยอดนะครับ ตัวนี้นะครับออปชั่นเต็มๆล้นๆนะครับ ตัวนี้เป็นประดู่ทั้งลำมินินะครับมินิ ปีกเหล็กนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือแบบว่าในราคา 1,990 บาทเนี่ยแม่งโคตรคุ้มเลยดูศูนย์ที่ผมให้ไป ศูนย์ที่ผมให้ไปอ่ะเป็นศูนย์เขาเรียกว่าศูนย์ตัวท็อปนะครับ ขัดเงาแวบนะครับ ศูนย์หน้าศูนย์หลังนะครับ ศูนย์หน้าเป็นไฟเบอร์ออปติกรางอุโมงค์รางอุโมงค์นะครับ แล้วก็ ออปชั่นเต็มอ่ะแต่ว่าตัวนี้เป็นไกคนที่ไม่ชอบไกระฆัง ก็เอาไกตัวธรรมดาตัวนี้ไปนะครับ ใช้ดีเหมือนกัน ดีๆ เน้นๆนะครับ ไกตัวนี้เป็นไกเซฟสแตนเลสสตีลนะครับ พร้อมใช้แบบนี้เลย 1,990 บาทนะ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจนะครับ แต่ว่างานตัวนี้นะครับนะ ก็ เขาเรียกว่ายังไงวะ มันเกินราคาดูดิ เห็นไหมกระบอกสายผมก็ให้ตัวแบบตัวสุดประเทศไปเลยนะครับ 1,990 บาท จะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับ รีบ ๆ เลย จัดไปครับผม